สวัสดีค่ะ จากผักกาดหอมสวีเดนค่ะ วันนี้ผักกาดหอมมาเก็บผักไปทำสลัด แล้วก็เอาไป จัดเมนูดัดแปลงค่ะ ก็ผักมันอัดกันแน่นค่ะ แล้วใบก็โตด้วย ผักกาดหอมก็ไอ้ ชัยยะ ไอ้ขี้เละ อักตา หนีหนีลูก โอ้โห กวนจังเลยลูก เออหอมก็จะแยกอีกสักสองสามแปลง เพราะว่ามันมีเนื้อที่ว่างๆอยู่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาเก็บผักกันเลยจ้ะ จ้า ก็ได้แล้วนะคะ ผักไร้สารไร้ยาของเราค่ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าเราใช้น้ำบาดาล <laughs> น้ำมีเยอะค่ะ ล้างไม่ทิ้งนะคะ ล้างในถังเลยค่ะ จากเหลือล้างผักเราก็เอารดผักต่อจ้ะ เจ้าขี้เหร่นี่ตามจังเลยลูกฮะ พี่ชัยยาไปไหนอ่ะลูก โอ้ย เออ น่ารักจริงๆหลังจากที่เก็บแล้วนะคะ ผักกาดหอมก็แยกไปไว้หลายแปลงค่ะ เห็นมันว่างๆอยู่นะคะ ค่ะนี่ค่ะ ผักไร้สารไร้ยาของเราค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูแปลงที่ผักกาดหอมขยายนะคะ จ้าแปลงซ้ายมือนะคะ ตอนแรกเขาจะมีเอ่อ ผักชีลาวค่ะ ปะปนเล็กๆอยู่นะคะ เสร็จแล้วผักกาดหอมก็แยก เอา ผักชีลาวมารวมไว้ไว้ในจุดเดียวกันค่ะ เพราะเราย้ายได้ ค่ะ เหลือแปลงว่างๆ ผักกาดหอมก็เลยลงผักสลัดไว้จ้ะ ค่ะ ส่วนแปลงนี้ก็เป็นเอ่อคราวก่อนนะ ผักกาดหอมลงให้แล้วค่ะ จ้า แปลงนี้งามเลยค่ะ งามเลยค่ะ เห็นไหม <laughs> เผลอแป๊บเดียวค่ะ เนี่ย งามมากเลย ที่มันมีคะน้าใบหยิกด้วยอะค่ะ อาจจะมี กะหล่ำหรือมีอะไรหลายๆอย่างนะปนกันค่ะ ที่ที่สำคัญคือคะน้าใบหยิก ค่ะ มาสวยเลย ค่ะ นี่แหละ แล้วก็มีผักสลัดสีม่วงด้วย อันนี้ยังไม่ได้เก็บเขานะ เพราะว่าไม่ เขาต้นมันห่างแล้วเขาจะไม่มี อ่าหนอนแมลงหรือว่าตัวทากมาปนเท่าไหร่นะ ต้นผักนี่คือเราต้องให้ช่องว่างแบบนี้นะ เพราะพวกนั้นเขาก็กลัวแสง กลัวแสงอาทิตย์ กลัว แสงแดดอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเขาจะอยู่ในที่อับๆนะ ถ้าเป็นอับๆชื้นๆ หรือว่าต้นมันทึบๆนี่มันจะซ้อนกิน กินผักเราเลยค่ะ งามเลยนี่เอาไว้ต้อนรับแขกคนค่ะ <laughs> ใครมาก็ได้ได้แบ่งปันกันไปค่ะ สวยไหม อ้าว คุณนายมานั่ง อบอุ่นอยู่ตรงนี้ จ้า นี่ก็คือแรดิชแปลงที่สองนะคะ ก็เริ่มมาแล้วค่ะ วันนี้แอบเอามาลงตรงนี้นะคะ ที่ว่างๆนะคะ ไม่ให้เห็นดินดำๆว่างเปล่า <laughs> เผื่อจะมีแขกคนมารุ่นหลัง ก็อาจจะได้ถอน ไว้ทำอาหารจ้ะ ทีนี้ไอเรดิสที่มันเป็นต้นแก่แล้วเนี่ย เราจะเอาดอกเอาเมล็ดเขานะคะ เนี่ย ก็ต้องปล่อยให้เขาโตไปตามธรรมชาติ แต่หัวเขากินไม่ได้แล้วค่ะ มันเป็นซัง แข็งละ เรากินหัวมันแล้ว กินไม่ทันเราก็เก็บเมล็ดค่ะ จ้า วันนี้แปลงผักกาดหอมของเราก็จะดูว่างๆนะคะ อีกหน่อยใบเขาจะโตค่ะ ไม่เกินวันพรุ่งนี้ <laughs> โตเร็วมาก ค่ะ เนี่ย เห็นดูว่างๆแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนี้เดี๋ยวเราเข้าครัวกันค่ะ นี่แหละ ไปทำเมนูถาดนี้แหละจ้า ทำกินง่ายๆ สไตล์ครัวต่างแดนจ้า สลัดผักจ้า มีไข่ต้ม ไก่ต้ม มายองเนส แตงกวา แครอท และมะเขือเทศตามด้วยหอมใหญ่จ้ะ มะเขือเทศเอาจุกเขาออกแล้วนะคะ คุณแรมโบ้เขาจะใส่น้ำมันมะกอกนิดนึงนะคะ คุณย่าก็ใส่ค่ะ น้ำมันมะกอกนิดนึงนะคะ แล้วผักมันจะชุ่มๆค่ะ เขาจะไม่แห้ง จากนั้นก็เกลือค่ะ เกลือนิดเดียวนะคะ เห็นคุณย่าใส่ ผักจริงๆค่ะ เรากินผัก มายองเนสนั่น เขาจะเอาไว้โรยหน้านะคะ ส่วนมากเขาจะไม่ใส่กับ ผักไปเลยค่ะ แต่เดี๋ยวคุณแรมโบ้จะเอามา มายองเนสมาเพิ่มอีกนะคะ คุณแรมโบ้จะจ่ายตลาดก่อนเข้าบ้านค่ะ เมนูระบายผักออกจากสวนจ้ะ เขาก็ ตักเอาตามชอบใจค่ะโรยหน้าแบบนี้นะคะ แยกไว้เลย เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะ สลัดไก่และก็ไข่นะคะ เป็นการระบายผักออกจากสวนค่ะ ค่ะ เพราะว่าอันนี้ไว้รอคุณแรมโบ้กลับมาจากทำงานค่ะ เพราะว่าอีกสองชั่วโมงคุณแรมโบ้จะกลับถึงบ้านนะคะ ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจแล้วก็ติดตามมาเข้าครัวทำอาหารไว้รอคุณแรมโบ้ไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า